สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่น้องสแตนมาต้นค่ะพี่น้องมาใส่อันนี้ บังลั่นพี่น้อง
นี่พี่น้อง เปลี่ยนบรรยากาศอีกแล้วมันนี่กะ
นี่
บรรยากาศหา ใส่บังลัน
หาปลาไหล หาใส่ปลาไหลก่อนพี่น้อง
ใส่ในไหนานี่แหละพี่น้อง
นี่ล่ะ เราบ้านเฮานี่ล่ะ
เวลามาใส่เบ็ด
หาอยู่หากิน
ปลาไหลมันมากิน ลองเอาบังลันมาใส่ลองเบิง
หาอยู่
สิหมานบ่
จ้ะหาอยู่หากินเราบ้านเฮานี่ล่ะ
นะเอาบังลันมาหาหลังพี่น้อง
หาหลัง 2 4 5เหยื่อเราก็ ปู กับบอกหอย
ปูกับหอยเชอรี่พี่น้อง ไม่ได้หาใส่เดือน ลองเบิ่งดูสิเข้าบ่
นี่เลยเนาะ ตัว ไปหา
เนาะแล้วแต่สแตน นี่มันขวาง งานขี้เหงื่อขวางทางเขาก็แล้วกัน หลังแรกครับ บรรยากาศยามแรงๆ หลังที่สอง เขาหกหลายทาง แกงทั้งน้ำมันก่อนพี่น้อง ใส่ไปในนี้ละร่อนห้องนี่ละพี่น้อง ได้ ที่สามเรียบร้อยพี่น้อง
ของเขาสิบ่แก่เลย
ตะเวนแดงแล้ว ที่สี่พี่น้อง เรื่องแต่งง่าย โอเค สี่ เสียงนกเป็ด หลังสุดท้ายพี่น้อง ที่ห้า
เรียบร้อย
นะมาอื่นจะมาลุ้นกันเนาะสแตน
จ้ะว่าสาวแตนสิได้แต้มบ่พี่น้องแต้มปลาไหลบ่
มันปลาไหลบ่มาอื่น ถามลุ้นกันครับ สวัสดียามเช้าครับ
สวัสดียามเช้าค่ะตะเวนกำลังขึ้นพี่น้องสวัสดีค่ะไปลุ้นไปยามกับสแตนปะ
ไป
ว่าจะมีแต้มให้พี่น้องดูหรือเปล่า
ลุ้นบางลันเฮายามเช้าพี่น้อง ได้แต้มพี่น้องเบิ่งบ่เนาะมัน หลังแรกเลยหลังแรกสแตนใส่ไว้นี่ ข้างทางนี่ละ
เงี้ยว ลืมไป
<laughs> นี่บ่ทันเฮ้อดังกองกอง
มันมีน้ำดัง น้ำดัง
มิดจิลีบ่สแตน
บ่หนัก บ่หอย
ไม่มีอะไรไปหลังสอง
ดีใส่เจ้าของพี่น้อง ลืมว่าน้ำมันออกทางนี้
เว้นก็ขึ้น สูงแล้วพี่น้อง หลังที่สอง โอ้ฝูงนกเป็ด นกเป็ดพี่น้อง จะมีบ่ตะแตน
ถ้าออกได้ เบา
เราอีกแล้วพี่น้อง
จะบ่หอย
มิดอีกหลังสอง
มิด
หลังที่สามพี่น้อง หลังที่สามเรื่องใดสัตว์แตน มาเบิ่งดู มีแต้มบ่
โอ้ย
อะไรบ่มีบ่ทางนี้
สงสัยบ่มี เบามันบ่หนักนะ ถ้ามันมีมันสิหนักนะ
ที่สามเฮา
พี่น้องหลังที่สามที่สแตนยามว่างหันถืออยู่พี่น้องแนมบ่เห็นมันตัวน้อย แนมเบิ่งยังสิเห็นอยู่นั่นดิ
มันน้อยมั้งง่ายเติบอยู่บ่
เห็นบ่
เดี๋ยวค่อยไปเทศพี่น้องเบิ่ง
<laughs> ว่าแต่บ่ถือ
เบิ่งหลังที่สี่พี่น้อง หลังสี่
ถือก็บ่
คือบ่หลังนี่ นักบ่เต้น บ่ดิ้นบ่หยัง เฮ็ดแต่กับเหยื่อกับปู 4 เม็ดพี่น้อง เรื่องหลังสุดท้าย หลังพูน ว่าไงเพิ่นยามรอบอยู่พุ่น
ได้บ่
หันมาพ่อใหญ่
งู
จะงู
ลาบเลย
เอียนบ่เข้าบ่
เอาไปโดนเนาะ
นะเรื่องหลังที่ห้า ตายยังน่ะไป ชนิดหลายเด้แถวนี้ ไม่ได้ คือบ่
บ่ บ่ บ่มี
ไม่เป็นไรวะแถวนี้
เป็นไงใช้ไปกินเบิดหรอ ไม่มี อะไรสักตัวเลย
มิดจี มันจะเหยื่อบ่
อะไรหมด
ตัวเดียว
น้อยๆ ตัวเดียว ตัวน้อยๆ
แต่เก่ามันก็หลายแถวนี้ ยังบ่ลงจากไหนาบ่ ยังบ่ลงมาบ่ มาลงง่ายได้เนาะเอียน
ใส่ปลาเอาใส่ใส่
เบิ่งปลานำพ่อใหญ่กัน
ไว้หน้าไว้หลัง
หลายอยู่ตัวนี้
ตัวใหญ่บ่
โอ้ย ปลาพ่อใหญ่
ใส่รอบ
มันจะสลิดกับปลาเข็งเนาะ
เข็ง เข็งหน่อย
เข็งน้อย สลิดกับบ่ทันใหญ่
ปล่อยดิ
ปล่อยแล้วยามนั้นไปอยู่ไสเบิด ลงหนอง
หนูน้อย น้ำตาล
คืออันปีใดที่พ่อใหญ่เอามาปล่อยไว้อยู่เนาะ
โอ้ย ปลาดุกมันบ่ได้ใหญ่
จักไปไสเบิด
เบิด เอ้า มันไปไสเบิด
ยังมาเทเบิ่งอยู่บ้านเนาะพี่น้อง ไอ้ตัวใหญ่ส่ำใดครับ บรรยากาศท้องนายามเช้า ข้าวก็เริ่มสิสุกแล้วท่ง โอ้ตะเวน เหียตาเหรอ แค่บังดูสแตน
พี่น้องมาพิสูจน์เบิ่งว่าตัวปลาไหลตัวนี้สิใหญ่ส่ำใดพี่น้อง
มาหัดบ้านแล้ว
มันบ่หนักนะ
หลุดไปนำกันพี่น้อง
อันนี้เป็นใช่ล่ะ
มันบางนี่บ่
บางนี่นะ นี่
เฮ้พี่น้อง ตายจน ได้แต้มหนึ่งพี่น้อง
สุดยอดวะพี่น้อง
รับคลิปนี้กะได้ตัวนึงเนาะ
ได้ตัวหนึ่งพี่น้อง มันปล่อยมาได้
ตาย
มันตายพี่น้อง คลิปใส่บ้างร้านสแตนกับฝากไว้ซ้ำนี่แหละพี่น้องสแตนกับขอบคุณทั้งไทยทั้ง FC ทั้งไทยทั้งต่างประเทศที่ติดตามสแตนมาต้นนะจ้า
ครับ
คลิปหน้าพอกันไหมจ้าคลิปนี้ไว้ซ้ำนี่ค่ะสแตนมาต้นกับกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ มาตัวปลาไหลเฮา พี่น้อง หนึ่งแต้ม